MOTOSPEED CK104 Mechanical Keyboard ครับนี่เป็นวิดีโอแกะกล่องของ คีย์บอร์ด MOTOSPEED CK104 นะเพิ่งสั่งไปเมื่อวานวันที่ 4 ครับ วันนี้วันที่ 5 กุมภาได้ของนะครับ สั่งแค่วันเดียวถึงไวครับ ไม่คิดว่ามันจะไวขนาดนี้เหมือนกัน โอเควันนี้แกะกล่องครั้งแรกเลยนะครับ โอเคอันนี้ผมมาแกะกล่องเลยดีกว่า ผมก็ยังไม่ได้ดูข้างในเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค เป็นมี สระมีคู่มือเป็นไกด์นะครับ ไม่รู้มีแต่ ภาษามีภาษาจีนภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นใบรับประกันของเขา คิดว่านะ อันนี้เป็นคู่มือ ไม่ต้องดูดีกว่าคู่มือ ไม่น่าจะมีอะไร โอเคนี่เป็นตัวคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดก็ ไม่มีอะไรมาให้เลย นอกจากคีย์บอร์ดจริงๆครับ ผมสั่งเป็นตัว สีขาว rose สีชมพู rose gold ไปนะครับ โอเค มันก็ไม่รู้ว่าจะ ยังไง เสียสวิตช์ ตัวนี้ เป็น สั่งเป็น สีฟ้านะครับ blue switch นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้สั่งมาทดลองสั่งมาว่าข้างในมันเป็นสวิตช์ของยี่ห้ออะไร รู้สึกว่า จะไม่มียี่ห้อนะครับ แต่เสียง ก็ เป็นแบบ clicky นะครับ ราคาผมสั่งก็ถือว่าโอเคครับ เป็นตัวนี้เป็น RGB นะครับ โอเค เอาเลย ของ MOTOSPEED CK104 นะครับ ตัวนี้เขาบอกเป็น RGB Keyboard เป็นไฟที่ ปรับสีได้ครับ มีหลายสีครับ มีฟังก์ชัน มี macro key มาให้ อันนี้ผมมาดูเปลี่ยนสีไฟก่อนแล้วกัน มันมี ฟังก์ชันหนึ่ง อันนี้เป็นโหมด FPS นะครับ เป็น มีไฟเฉพาะขึ้นปุ่ม A W S D นะครับ มีแค่3ปุ่มแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี เปลี่ยนสี เปลี่ยนฟังก์ชันโปรแกรมนี้แบบกดแล้วหายนะครับ นี่เป็นไฟวิ่งธรรมดานะครับ สามารถปรับความเข้มของแสงได้ นี้กดเป็นหยดน้ำนะครับ เปลี่ยนสีได้ นี่ก็ไฟติดค้างแล้วก็ดับ อันนี้เป็นเรนโบว์ สามารถเลือกสีได้ เอาเลือกสีไม่ได้ครับตัวนี้แค่มันวิ่งไปซ้ายไปขวา แล้วก็ไฟแช่ไฟติดค้าง เดี๋ยวจะเป็นโหมดที่เขาตั้งมาให้ว่า โหมด ตัวนี้เป็น L O C O D เป็นสี เรื่องของตัวนี้เป็นเขาบอกมันเป็น blue switch นะครับ แต่ไม่ใช่ของ Cherry MX นะครับ รู้สึกว่ามันเป็นโลโก้ของ ยี่ห้อของเขาครับ แต่ผมก็อ่านไม่ออกว่ามันเป็นโลโก้อะไรเพราะมันตัวเล็กมาก เป็นคีย์บอร์ดมาจาก โอเคครับ